สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอรายการ หมูซ่าส้มค่ะ หมูซ่าส้มผงก็คือมีวุ้นเส้น มีหมูสับ มีมะนาว พริกสด ต้นหอมผักชี ชูรส เกลือค่ะ รสดีค่ะ เอาหมูไปต้มค่ะ เอาหมูไปต้มให้สุก ก่อน ก่อนที่เราจะเอามาซ่าส้มนะคะ ซ่าส้มไทยใหญ่ค่ะ ก่อนที่เราจะเอามาปรุงรสหรือว่าซ่าส้มนั้น เราต้องต้มหมูสับให้สุกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นโควิดกันอยู่ทั่วประเทศเราก็ต้องระวังนิดนึงอะค่ะ ถ้ากินของดิบๆก็จะเป็นอันตราย ถ้าเรากินโรคก็เยอะ ถ้าเรากินของสดสดๆนี่ต้องระวังนะคะ ถ้าเป็นไปได้อย่ากินค่ะ ต้องกินแบบสุกๆ หรือว่าต้มร้อนๆค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องไปคั่วหมูสับนะครับ ต้องคั่วแบบคล้ายๆกับลาบไก่นะครับ คั่วหมูนะครับ หมูสับ ต้องคั่วจนสุก อย่างที่เราจะทำลาบไก่นะครับ ซาส้วม มันเป็นสูตรของไทยใหญ่ สูตรนี้ ได้มาจากน้องๆที่เมืองไลค่านะครับ คั่วจนสุก ถ้าไม่สุกก็กลัวไอ้เชื้อโรคนะครับ ตอนนี้เชื้อโรคหมูวัวระบาดอยู่ ก็เลยต้องคั่วให้สุก ไม่งั้นก็ต้องซักแงกๆ เอา ที่นี่ก็พร้อมแล้วนะครับ หมูที่เราไป โค่ไว้ก็เสร็จเรียบร้อยสุกแล้ว เหลือแค่ หั่นผักชี ต้นหอม กับพริกขี้หนู แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับ สุดครับพี่น้อง ข้างในเขาถึงมาเฮ็ด สะสม สุดมันไหลมาตี น้องๆเขาคนไล่คานะครับเนาะ ซื้อแต่ลาดอะ <laughs> ต้นหอม กับผักชีนะครับ แบบนี้นะครับวันนี้อาหารเย็น แต่ยังไง ดูต่อไปนะครับผมขอให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Okay.
ผักชีเสร็จเรียบร้อย ที่จริงเราต้องเอานี่ลงไปก่อนนี่นาลืมไป มันเส้นเยอะเลย เราจะใส่แค่ครึ่งเดียว พริกขี้หนูนะครับจะมาหั่นพริกขี้หนู ส่วนใหญ่พี่น้องใต้เฮาเตรียมพอใคร ปันปันแห้งกันคันเนาะ บางปอก็จะเรียกไว้เก่า ถ้าเป็นคนใต้เหมือนเหมือนกัน วันนี้นะครับ ไอ ภาษาเขมรไม่มีแล้ว ไม่ว่าง พอดีติดงานอยู่ ก็เลยมีแต่ภาษาไทยกับไทยใหญ่เท่านั้นนะครับ ภาษาต้นๆของช้าง ไม่มีสีเหลืองเลย พริกของเรา มีแต่สีเขียว ยังไงมันก็เผ็ดอยู่นะ ผมเชื่อครับ พริกมันต้องเผ็ด ทีนี้พอนะครับ เดี๋ยวเราจะกินไม่ได้
ใจคุ้มครองปลอดภัยก็เอาละเฮ้ย
ทีนี้ก็ มะนาว
Okay.
เป็นรัดว่า ทายมันครบ ทายมันถูก แต่มันมีน้ำผักกัดส้มนะครับ อันนี้ใน ตั้งไหนหา ก็เลยมาเอาหมักหมักพาด เอาหมักพาดใส่เอา อ้าวเครื่องปรุงนะครับ รสดี ใส่เยอะๆนะครับแต่อย่าทำตามผม เดี๋ยวมันจะเค็ม ชูรสหรือผงโน ตามมาด้วยเกลือ แค่นี้นะครับ
หน้าดีๆเนาะคนเฮ็ดนั่นก็ เขาจะพูดละ
เรียกว่าซาส้มนะครับ สูตรมาจากเมืองไลค่า
มาเลยนะ มานั่งมาเฮ้ย
น้องสาวผมบอกเอง สูตรนี้น่าทานและก็อร่อยด้วย ผมก็เลยมา ลองทำดู หรือว่า ท่านผู้ชมทุกคน จะชอบเหมือนผมไหม อันนี้ก็ พูดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขนาดผมยัง
มาเล่นละบอกพาคนมันมันมันละ
ไม่เคยเลยลองชิมดูเลยครับ
แต่มัน
ชิมดูนะครับ มะนาวสองลูกนะครับ ใส่ไปแล้ว วันนี้ไม่มีลูกมือทำเลยตนเอง สุดเรียน มาจากคนงาม เมืองลายค่า อร่อยไหมเนาะ ตักใส่ชามเลย เราจะมากินกันเป็นกลุ่มเลย หลายๆคนจะได้อร่อย นี่แหละบรรยากาศของ ชาวไทยใหญ่ อร่อยมาก มาถึงแล้ว ด้วยใน ตั้งกินไต้ผักหวานเมืองลายค่ะ